สวัสดีชาวชีวิตสดใส ผมชื่อทอม และวันนี้มาสมมุติกันว่าตอนนี้เป็นปี สองพันสาม สถานที่ประเทศอินโดนีเซีย เกาะฟลอเรส นักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งพบถ้ำลึกลับในป่าเขียวขจี พวกเขาเข้าไปข้างในและค้นพบเครื่องมือโบราณบางอย่าง เช่นหินลับคม นักวิจัยเข้าใจได้ว่าสถานที่แห่งนี้เป็นบ้านของบรรพบุรุษห่างๆของเรา เมื่อหลายหมื่นหลายแสนปีก่อน แต่แล้วพวกเขาก็พบโครงกระดูกที่ผิดปกติอย่างมาก จากการวิเคราะห์อย่างรอบคอบได้พบว่ามันคือโครงกระดูกของผู้หญิงอายุ สามสิบ ปี แต่เธอสูงเพียง หนึ่ง เมตร นั่นมันแค่เกินระดับเอวของผู้ใหญ่นิดหน่อยเท่านั้น ในวันนั้นนักวิทยาศาสตร์ค้นพบบรรพบุรุษของมนุษย์ที่ไม่รู้จัก พวกเขาเรียกสายพันธุ์นี้ว่า Homo floresiensis หรือเรียกง่ายๆว่า ฮอบบิท นักวิทยาศาสตร์จำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ มาถึงถ้ำและทำการขุดค้นอย่างละเอียด นักโบราณคดีพบซากของคนตัวเล็กอีก แปด คน ดูเหมือนว่าเมื่อแสนปีที่แล้วมีฮอบบิททั้งสายพันธุ์อยู่ที่นี่ นอกจากนี้นักวิทยาศาสตร์ยังได้ค้นพบซากของสิ่งมีชีวิตที่น่าอัศจรรย์อื่นๆอีกด้วย ปรากฏว่ามันเป็นเหมือนถ้ำจากโลกแฟนตาซีของแท้จากอดีตอันไกลโพ้น ตัวอย่างเช่น นักวิจัยพบโครงกระดูกของนกกระสาขนาดใหญ่ที่มีขนาดเท่าเทอโรแดกทิล ฮอบบิทดูตัวเล็กเมื่อเทียบกับนกเหล่านี้นักวิทยาศาสตร์ยังได้ค้นพบซากของสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นญาติของช้างสมัยใหม่อีกด้วย สิ่งมีชีวิตนั้นมีขนาดเท่ากับวัว แต่การค้นพบที่น่าอัศจรรย์ที่สุดคือมังกรโคโมโดโบราณ การวิเคราะห์กระดูกพบว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ไม่ใช่เจ้าของถ้ำ มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของกระดูกที่ระบุได้นั้นเป็นของหนูยักษ์ หนูนับร้อยนับพันตัวที่มีขนาดเท่าแมวอาศัยอยู่ที่นี่ เป็นไปได้ว่าครั้งหนึ่งเคยเกิดการต่อสู้ระหว่างพวกมันกับฮอบบิทลองนึกภาพดูสิ โลกที่ฮอบบิทและช้างตัวเล็กวิ่งหนีจากฝูงหนูตัวใหญ่ และซ่อนตัวอยู่ในถ้ำ และนกกระสาตัวใหญ่กำลังเฝ้าดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาพวกมัน ถึงอย่างนั้นจากการวิเคราะห์ซากก็พบว่า Homo floresiensis เป็นสายพันธุ์ที่แตกต่างจากมนุษย์สมัยใหม่ ตัวอย่างเช่น นักวิจัยวิเคราะห์กระดูกข้อมือของฮอบบิท พวกเขาพบว่ากระดูกเหล่านี้คล้ายคลึงกับของลิง ไม่ใช่กระดูกของมนุษย์สมัยใหม่ หัวของฮอบบิทมีหน้าผากที่ลาดเอียง และแบนราบและมีหน้าสั้น ฟันและกรามของพวกเขาคล้ายกับฟันของออสตราโลพิเทคัส แต่นักวิทยาศาสตร์ก็ได้อัปโหลดข้อมูลทั้งหมดจากกะโหลกศีรษะที่พวกเขาพบลงในโปรแกรมคอมพิวเตอร์เพื่อสร้างภาพสามมิติของใบหน้าของฮอบบิท และคอมพิวเตอร์ก็แสดงภาพของผู้หญิงคนหนึ่งที่ดูคล้ายมนุษย์สมัยใหม่มากกว่าลิง แต่การวิเคราะห์กะโหลกศีรษะแบบเดียวกันยังแสดงให้เห็นว่าสมองของฮอบบิทนั้นเล็กกว่าสมองของคนสมัยใหม่ทั่วไปถึง สาม เท่า นี่แสดงให้เห็นว่าความสามารถทางสมองของพวกเขายังไม่พัฒนามากนัก การวิเคราะห์กระดูกและเครื่องมือแสดงให้เห็นว่า Homo floresiensis อาจมีชีวิตอยู่ประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่น ถึง ห้าหมื่น ปีก่อน เป็นไปได้ว่าพวกเขาอาศัยอยู่ในช่วงเวลาใกล้เคียงกับบรรพบุรุษของมนุษย์สมัยใหม่ เพื่อค้นหาว่าฮอบบิทเป็นใคร และพวกเขามาจากสายวิวัฒนาการมนุษย์สายไหนกันแน่ นักวิทยาศาสตร์จึงได้เริ่มการสืบค้นในวงกว้างมากขึ้น เผ่าพิกมีอาศัยอยู่ไม่ไกลจากถ้ำ นักวิทยาศาสตร์ได้พบความคล้ายคลึงกันอย่างมาก ในสัดส่วนใบหน้าของฮอบบิทและชาวพิกมี ชนเผ่านี้อาจเป็นทายาทสายตรงของสายพันธุ์ที่ถูกค้นพบ ชาวพิกมีเองก็ยังอ้างด้วยว่ามันเป็นเรื่องจริง พวกเขานำอาหารและดอกไม้มาที่ถ้ำเพื่อเป็นการแสดงความเคารพต่อบรรพบุรุษของพวกเขา แต่เพื่อให้รู้อย่างแน่นอน นักวิทยาศาสตร์จำเป็นต้องทำการทดสอบทางพันธุกรรม พวกเขาจ้างล่ามสองคน แปลจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาอินโดนีเซีย และจากภาษาอินโดนีเซียเป็นภาษาพิกมี นักวิจัยอธิบายให้ชนเผ่าฟังว่าพวกเขาต้องการทำอะไรและชาวพิกมีก็เห็นด้วยพวกเขาแสดงความกระตือรือร้นอย่างจริงใจเพราะพวกเขาก็สนใจประวัติศาสตร์ของพวกเขามากนักวิทยาศาสตร์ได้เก็บตัวอย่างน้ำลายจากอาสาสมัคร สามสิบสอง คนสิ่งที่พวกเขาต้องทำคือเปรียบเทียบกับ ดี เอ็น เอ ของฮอบบิทแต่นั่นคือตอนที่ปัญหาใหญ่ได้เกิดขึ้นการแยก ดี เอ็น เอ จากซากโบราณนั้นกลายเป็นงานที่เป็นไปไม่ได้นั่นเป็นเหตุผลที่นักวิทยาศาสตร์ตัดสินใจเปรียบเทียบ ดี เอ็น เอ ของชาวพิกมีกับ ดี เอ็น เอ ของคนอื่นจากเกาะและประเทศใกล้เคียง พวกเขาศึกษา ดี เอ็น เอ ของมนุษย์สมัยใหม่ ห้าร้อย คนจากประชากร สองร้อยยี่สิบห้า คนในเอเชียตะวันออกมาเลเซียอินโดนีเซียปาปัวนิวกินีและประเทศอื่นๆนักวิจัยต้องการค้นหาและจับคู่และความแตกต่างระหว่าง ดี เอ็น เอ ของชาวพิกมีกับ ดี เอ็น เอ ของชาวเผ่าโดยรอบพวกเขายังวิเคราะห์ประวัติของผู้คนจากพื้นที่เหล่านี้และรูปแบบการอพยพของพวกเขาด้วยเมื่อการสืบค้นสิ้นสุดลงนักวิทยาศาสตร์ก็ต้องยอมรับว่าพวกเขาไม่พบหลักฐานอะไรที่แสดงว่าชาวพิกมีสืบเชื้อสายมาจากฮอบบิทโบราณ Homo floresiensis น่าจะเป็นสายพันธุ์ที่แตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิงและยังไม่มีใครรู้บทบาทของพวกเขาในการพัฒนาของมนุษย์สมัยใหม่ ความสูงของฮอบบิทอธิบายได้ด้วยปรากฏการณ์อย่างภาวะแคระในที่โดดเดี่ยวระบบนิเวศเป็นเอกลักษณ์ปรากฏขึ้นบนเกาะเล็กๆห่างไกลมักจะมีแหล่งอาหารมากมายนอกจากนี้ยังมีโอกาสรอดสูงขึ้นเนื่องจากการไม่มีสัตว์อันตรายสภาพภูมิอากาศมีส่วนช่วยในการพัฒนาระบบนิเวศที่ผิดปกติเช่นกันในสภาพเช่นนี้สิ่งมีชีวิตจำนวนมากมีขนาดเล็กลงมันเกิดขึ้นกับฮิปโปตัวเล็กในมาดากัสการ์ช้างตัวเล็กเคยอาศัยอยู่บนเกาะฟลอเรสแต่บางครั้งระบบนิเวศดังกล่าวก็สร้างสัตว์ขนาดใหญ่ได้เช่นเดียวกับที่เกิดขึ้นกับหนูและนกกระสาแล้วก็นะยังมีหนูยักษ์อาศัยอยู่บนเกาะ ในโลกสมัยใหม่มีหมู่บ้านที่ไม่ธรรมดาที่มีคนแคระอาศัยอยู่ที่นั่นมีบ้านเรือนเล็กๆมากมายสร้างจากดินเหนียวและหินมีลักษณะคล้ายปราสาทเล็กๆตามท้องถนนคุณจะพบรูปปั้นของนางฟ้าผีเสื้อขนาดใหญ่และลูกบอลสีเงิน ชาวบ้านแต่งกายแปลกๆเช่นชุดเกราะของอัศวินชุดเจ้าหญิงเสื้อสีเขียวเสื้อคลุมสีเหลืองที่จัตุรัสหลักคนแคระต่อสู้ด้วยดาบเต้นรำและร้องเพลงแต่ไม่มีเวทมนต์ที่นี่คุณอยู่ในอาณาจักรคนแคระและก่อนที่คุณจะเข้าไปข้างในคุณต้องเสียค่าเข้าห้าร้อยบาทเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนักธุรกิจชาวจีนได้พบกับคนแคระหลายคนพวกเขาเล่าให้ฟังถึงความยากลำบากที่พวกเขาประสบในโลกสมัยใหม่นักธุรกิจรู้สึกเห็นใจคนเหล่านี้และตัดสินใจลงทุน สี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทเพื่อสร้างเมืองจำลองที่มีคนแคระอาศัยอยู่ดังนั้นในปี สองพันเก้า สวนผีเสื้อโลกและอาณาจักรคนแคระจึงถือกำเนิดขึ้น มีผู้คนอาศัยอยู่ที่นั่นประมาณหนึ่งร้อยคนส่วนสูงของพวกเขาไม่เกิน หนึ่งจุดสาม เมตรและทุกคนอายุน้อยกว่า ห้าสิบ ปีทุกวันสถานที่แห่งนี้ดึงดูดนักท่องเที่ยวหลายร้อยคนด้วยเหตุนี้คนแคระจึงมีงานทำและมีคุณภาพชีวิตที่ดีพนักงานทุกคนในหมู่บ้านได้รับเงินเดือนหลายหมื่นบาทต่อเดือนและพวกเขายังได้ที่อยู่อาศัยและอาหารฟรีอีกด้วยคนตัวเล็กจำนวนมากที่ไม่มีที่ไปมาที่นี่และได้มีบ้านและครอบครัวใหม่ และก็มีอีกหมู่บ้านที่คนแคระอาศัยอยู่ในประเทศจีนด้วย ในหมู่บ้านหยางซี ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้อยู่อาศัยทั้งหมดเกิดมาโดยมีส่วนสูงแค่ครึ่งหนึ่งของคนธรรมดา และไม่มีใครรู้ว่าทำไมเรื่องนี้ถึงเกิดขึ้น บางคนเชื่อว่าเหตุผลก็คือปริมาณปรอทในดินสูง และมีแก๊สพิษอยู่ในอากาศ มีตำนานเล่าว่ากาลครั้งหนึ่ง ชาวบ้านในหมู่บ้านนี้จับเต่าสีดำที่มีขายาวผิดปกติได้ เขาตัดสินใจที่จะกินสิ่งมีชีวิตนี้ และด้วยเหตุนี้เต่าจึงสาปแช่งหมู่บ้าน ปัจจุบันจำนวนคนตัวเล็กอาศัยอยู่ที่นี่นั้นลดลง คนรุ่นใหม่มีความสูงปกติ น่าเสียดายที่การศึกษาปรากฏการณ์นี้เป็นเรื่องยาก เนื่องจากสถานที่นี้ปิดไม่ให้สื่อมวลชน และคนมาเยี่ยมชมเข้า หนึ่งร้อย ปีก่อน มีเพียงคนที่มีความสูงไม่เกิน หนึ่ง เมตรเท่านั้นที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆในอิหร่าน และก่อนหน้านั้นความสูงของผู้อยู่อาศัยอาจสูงแค่ ยี่สิบห้า เซนติเมตรเท่านั้น สถานที่แห่งนี้มีอายุ หนึ่งพันห้าร้อย ปี และถือเป็นแหล่งกำเนิดของคนแคระ สัดส่วนของประชากรที่เตี้ยนั้นมีความเกี่ยวข้องกับโภชนาการที่แย่ภูมิอากาศในภูมิภาคร้อนและแห้งแล้ง นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะปลูกพืชผลหรือเลี้ยงปศุสัตว์ที่นั่น ส่วนใหญ่พวกเขากินหัวผักกาดและข้าวบาเล่ คนในหมู่บ้านไม่เคยกินเนื้อ เพิ่งมีการสร้างถนนและมีรถยนต์ให้ใช้งานในศตวรรษที่ ยี่สิบ เท่านั้น จึงเป็นไปได้ที่จะนำอาหารที่ดีขึ้นไปที่นั่น ปัจจุบันมีผู้คนอาศัยอยู่ในหมู่บ้านประมาณ เจ็ดร้อย คน และทุกคนต่างก็มีความสูงปานกลาง แต่บ้านหลังเล็กๆที่สร้างด้วยหินและดินเหนียวเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าเคยมีคนแคระอาศัยอยู่ที่นั่นบ้านดังกล่าวนั้นสร้างและให้ความร้อนได้ง่ายกว่า แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือผู้รุกรานจากต่างแดนมองพวกมันไม่เห็น ผู้อยู่อาศัยหวังว่าสักวันหนึ่ง สถาปัตยกรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของสถานที่นี้จะดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มากขึ้น ขอบคุณที่รับชม ผมชื่อทอม และพบกันใหม่ในคลิปหน้าที่เรายังคงเรียนรู้ทุกวันกับชีวิตสดใส บาย